วิธีที่ดีที่สุดคือวิธีที่ง่ายที่สุดณชานะคะ วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับบริษัท เวิลด์สตาร์ ประเทศไทยจำกัด ตอนนี้ดำเนินธุรกิจมาแล้วครบ สอง ปีเต็มแล้วนะคะ ตอนนี้ถือว่าบริษัทของเราเนี่ยเติบโตอย่างงดงามมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้การเปิดโอกาส ทางธุรกิจกับ เวิลด์สตาร์ เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ขอแค่ทำความเข้าใจในวิสัยทัศน์ทำความเข้าใจในบริษัท สินค้า แผนรายได้ และระบบแล้วก็ลงมือทำง่ายมากๆ Office WorldStar สำนักงานใหญ่นะคะ อยู่ที่ลำลูกกาคลองเจ็ด เลขที่ สามสิบเก้าทับสองเก้าสามถึงสองเก้าสี่ หมู่ที่ สี่ ตำบลบึงคำพร้อย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี พิกัดใกล้เคียงหาง่ายมากๆ ก็คือตลาดชัชวาลนั่นเอง อีกสาขาคือ WorldStar จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เลขที่ สองแปดแปดทับสองศูนย์หนึ่งถึงสองศูนย์สอง หมู่บ้านนราวดีซิตี้พาร์ค ตำบลบ้านกรด อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีทางเข้าออก สอง เส้นทาง ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆ เลยก็คือเส้นทางสายเอเชีย แล้วก็เส้นทางสายโรจนะนะคะ ทั้งสองออฟฟิศของเราเนี่ยเปิดให้บริการนะคะ ทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ปิดทุกวันจันทร์นะคะ แล้วก็ สำนักงานใหญ่ลำลูกกาเนี่ยเปิดบริการก็คือ สิบนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เปิดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา เพื่อรองรับเพื่อนๆ หลังจากเวลาเลิกงาน หรือหลังจากการสร้างธุรกิจแล้วเนี่ยเข้ามาใช้บริการที่ออฟฟิศอยุธยาในช่วงเย็นๆได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจสุขภาพดีและสร้างรายได้สามารถติดต่อได้ที่ณชา ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เก้า เจ็ด แล้วก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลยนะคะ มีธุรกิจ เวิลด์สตาร์ ไว้ในครอบครอง เหมือนมีทุนสำรองไว้ในครอบครัวค่ะ